คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าครับที่อยากขายของออนไลน์แต่ไม่กล้าออกกล้องเขินกล้องอายกล้องกลัวเพื่อนที่ทำงานรู้กลัวเจ้านายรู้กลัวลูกน้องรู้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับเพราะตอนนี้นะครับโค้ชบีเปิดอบรมออนไลน์ฟรีๆเลยนะครับสอนหัวข้อนี้โดยตรงเลยครับสำหรับคนที่อยากขายของออนไลน์อยากขายของบน TikTok และไม่กล้าออกกล้องเขินกล้องอายกล้องนะครับโดยโปรโมชั่นนี้นะครับโค้ชบีจัดร่วมกับร้านหนังสือ ซี เอ็ด Book Center นะครับโดยคุณนะครับสามารถเข้าอบรมออนไลน์อันนี้ได้กับโค้ชบีนะครับเพียงคุณซื้อหนังสือของโค้ชบีเล่มนี้นะครับชื่อหนังสือว่าหาเงินล้านง่ายๆด้วย TikTok Shop ฉบับทำได้จริงไม่มโนที่ร้าน ซี เอ็ด Book ทุกสาขาทั่วประเทศจำนวนสองเล่มนะครับและถ่ายรูปหนังสือเล่มนี้นะครับคู่กับใบเสร็จของร้าน ซี เอ็ด ที่คุณซื้อนะครับส่งมาลงทะเบียนเพื่ออบรมออนไลน์กับโค้ชบีฟรีนะครับที่เพจโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์ครับและการอบรมอันนี้นะครับไม่มีขายนะครับยกเว้นคุณจะมาจากโปรโมชั่นที่ร่วมกับ ซี เอ็ด Book เท่านั้นนะครับถ้าคุณอยากรู้เทคนิคในการขายของออนไลน์โดยที่ไม่ต้องออกกล้องโค้ชบีแนะนำให้คุณลงเรียนเลยนะครับส่วนเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้นะครับเป็นหนังสือที่โค้ชบีนะครับเขียนขึ้นมานะครับสอนมือใหม่ขายของบน TikTok เล่น TikTok ยังไงให้ได้ตังค์หลายคนอาจจะยังไม่รู้ครับว่าเล่น TikTok แล้วมันหาเงินได้ด้วยนะครับโดยการหาเงินผ่านการติดตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปของเราครับเราเรียกกันว่าการเป็นนายหน้า TikTok การเป็นนายหน้า TikTok นั้นมันมีข้อดีหลายอย่างนะข้อดีอย่างแรกเลยคือมันไม่ต้องลงทุนกับสินค้าครับเพราะเราไม่ต้องสต็อกของเองเราไม่จำเป็นต้องมีสินค้าเป็นของตัวเองครับเราสามารถดึงสินค้าของคนอื่นที่เขาขายอยู่บน TikTok เนี่ยเอามาติดตะกร้าขายที่หน้าคลิปของเราแบบถูกต้องไม่ผิดกฎใดๆนะครับเพราะมันเป็นระบบที่ TikTok เนี่ยออกมาให้เราสามารถหาเงินบน TikTok ได้แต่น่าเสียดายครับที่คน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยไม่รู้วิธีนี้ครับและหนังสือเล่มนี้ของโค้ชบีสอนเรื่องนี้กับคุณตรงๆเลยครับถ้าคุณอยากหารายได้จาก TikTok เป็นอยากติดตะกร้าสีเหลืองบนคลิปของคุณเป็นมีรายได้จากการเล่น TikTok นะครับโค้ชบีแนะนำให้คุณซื้อหนังสือเล่มนี้เลยนะครับและก็อย่าลืมนะครับถ้าเกิดคุณอยากอบรมออนไลน์กับโค้ชบีฟรีๆนะครับในหัวข้อเทคนิคขายของบน TikTok ยังไงให้ปังโดยไม่ต้องออกกล้องนะครับโค้ชบีแนะนำให้คุณไปซื้อหนังสือที่ ซี เอ็ด Book ทุกสาขาทั่วประเทศไทยเลยนะครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์